ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งชีวิตของนกกี้ภายในหนึ่งวันจะทำอะไร มื้อนี้นะคะ ตื่นแต่เช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าออกมา มารอรับขนมจีนค่ะ ก่อนที่ไปรับขนมจีน นกกี้ก็ได้แวะร้านข้าวต้มวุ้นเส้น
เอาจ้ะแม่
อันนี้เจ้าเก่านะคะ ถูกๆ ค่ะ ไข่ลวกพร้อม 25 บาทเองค่ะ แซ่บพร้อม น้ำเข้มข้น แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะ เว้าเป็นกันเอง พอกินเสร็จแล้วนกกี้ก็มานั่งรอขนมจีน ขนมจีนมา 3 โมงเช้า นกกี้จะไปจัดกิจกรรม นี่ค่ะ กิจกรรมที่นกกี้จัดวันนี้ทำไม้กวาดจากก้านมะพร้าว นี่ค่ะ แม่ๆ ค่ะ นกกี้ก็เลี้ยงซอยแม่ๆ เฮ็ด พอเสร็จแล้ว ตอนแลงกลับบ้านมาค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังกินนะคะ นกกี้ก็มาเฮ็ดปลากระป๋องเหมือนเดิม ปลากระป๋องอะ เดือนหนึ่งก็ได้ซื้อไว้หกเจ็ดกระป๋องค่ะ ถ้าบ่มีอิหยังกินก็สิออกมาแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ฝานหอมฝานกระเทียมลงปาดนะคะ นกกี้มักกินหอมกระเทียมเยอะๆ นกกี้ก็จะใส่เข้าไปค่ะ ถ้าไผอยากกินน้อยเหม็นกะแล้วแต่ปริมาณของคนแต่ละคนที่จะเลือกใส่นะคะ ปลากระป๋องกะนกกี้กินได้หมดค่ะ บ่แม่นว่ายี่ห้อหยังนกกี้ก็กินได้ค่ะ นี่ก็เทปลากระป๋องลงนะคะ เทลง เทลง แล้วก็ใส่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมาก จ้ะ นี่ก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ นกกี้ใส่เยอะมากเลยค่ะ ย้านว่าแซ่บตัวเนาะ จ้ะ แล้วก็พริกนี่ก็เป็นพริกขั่วนะคะ ต้องขั่วเอง มันค่อยสิเผ็ดๆ อันนี้นกกี้ไปซื้อร้านเพิ่นก็ขั่วมาค่ะ กลิ่นหอมอยู่จ้ะ พอใส่แล้วค่ะ ก็คน คนให้เข้ากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ บ่มีบักนาว ใส่น้ำปลาค่ะ มีอิหยังใส่หยังกินหยังก็แล้วๆ ไปค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาก็ลง นี่แหละอาหารแลงของนกกี้ค่ะ มีแค่นี้ล่ะจ้ะ บ่กินอิหยังมากมาย มื้อใดมีก็กินหลาย มื้อใดบ่มีก็กินน้อย ตามสถานภาพจ้า